พี่น้องเอ้ย
ถ่ายวิดีโอให้ให้สาวในนั่งไว้ต่อนะคะถ่ายรถวิดีโอค่ะนะ
เออถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ
ถ่ายวิดีโอมาโหลด
อือฮึ เอา คุณน่ะ โอ้ โอ้
สบายดีจ้า
เออ สบายดีจ้า โอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวนำกันเด้อ
น้าสาว
มาเลยมาเลยไป
ที่แต่ก็ไปกูที่น่ะ
เออเดี๋ยวก็ไปทางหาที่
ไปทางหน้า
เล่นเล่นนี่
มือกองเสียอย่างอยู่นี่
กล่องต้องเฮ็ดดีๆแล้ว
เออ
เออ เอาดีๆเด้อ
จักรยาน
จักรยานข้างหน้าที่อยากถ่ายเออแต่ก็เป็นนักรีวิวแต่ก็รีวิวแล้วเนาะ
เห็นหมด เออ รีวิวเดี๋ยวเจ้าถือกล่องให้ข่อย เจ้าก็ไปทางหน้าจะรีวิวเลยนะ เอาจากสามสิบ second ก็ได้ลูกบ่ต้องเอาไกลได้หรอก เออ
ยางมาหอย
ฮอดภูแล้ว
ถึงค่ะถ้าขี่รถแก๊ปมา
เออ
ขี่รถแก๊ป
คนเสียเงินเนาะกว่าคนเสียเนาะ
เออ เสียบ่แม่นเฮาเอา
<laughs>
ข่อยบ่เจ้าเป็นคนเสียข่อยเป็นคนจกว่าติ
โอ้สิขึ้น
เพื่อนได้นะ
จักมาคือเลย
ขึ้นแล้วก็ถ่าย
มันหลามันคือตอนนี้จะบอก ได้ก็ได้
ขี้หิน คาวตะกี้ได้นี่นะทุกคน นั่นน่ะ โกกเอ่อ โกกอันนั้น โอ้ย ขึ้นทางขั้นใด ปะ คอยเด้อลูก คุณ โอ้ ฮะ เป็นหยัง
บุบบ่อันนี้บ่
เป็นหยังไผเอื้อยบ่
เออระวังเลยเด้อ
โอ้เอื้อยบ่เป็นหยัง โอ้
คือตอนนั้นขึ้นขั้นได
<laughs> โอ้น้าสาวนี่ ล่องรอดบ่เนี่ย
กูสิบ่เกิดได้
<laughs>
บัด
โอ้ยน้าสาว
บ่บ่เว้ากูขี้คอบ่เอามึง มีผู้เจียอยู่
น้าสาวมีผู้เจีย
มีผู้เจียอยู่ย้ายระวังไว้เจ้า
เออ ยังดีอยู่คอยเด้อตู้
อ้าวคือบ่ทายเดี๋ยวนี้นะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตอนในตี้อยู่
ถ่ายแล้วนี่น่ะ โอ้ย
บ่ไหวแล้ว
บ่ไปแล้วอย่าว่าบ่ทันได้ไหวตีบ่ทันได้ฮอด
ตาย
แล้วลูก
โอ้ย
เออแล้วไหวไหมบ่
ฮะ
Ouais, c'est petit moineau en cage, je crois.
อืมเป็นอีก
นั่งซื้อแม่คัน
โอเค โอเค
ซื้อถูก
ไป
มีไง
คู่ละเศร้า
คุณสาว
เอาสามมันห้าสิบซะ เอาสามมันห้าสิบกัน
เอาสามอันหาซิ
ทำเลย
อันนี้ระวักใส่นี่เลยบ่แม่นบ่
ไม่แม่
เอาไปไม่กลัว
อีดามาจับให้เอื้อยดูเอื้อยสิอันนั้นบูชาอันนั้นบ่ให้มันนั่นเด้อจับ ให้มันเห็นเอื้อยเด้อบ่ต้องตั้งขึ้นเด้อ
ไฟไหมตี โน้มาเอาน้ำซับอะไร
เอามาอีกคนนี้
เอ๊ะ เนี่ยกระโปรงไว้ตั้งเสีย
จ้าเอามาโหลดไม่ไงอันนั้นจ้าหันให้เพิ่นจับเอาหลายคนอยู่คนเดียว
เอาแต่สามคู่ก็ไหลเอื้อ
เอาครบคนเป็นยังครับมาหอดมาถึงเนี่ย
คนที่ปรารถนาไผมันตะวันดู
มันเขาให้เขาให้ตาเหมือนอึมเหมือนฮึ มันก็คืออะไรมากเลยจะว่า
บูชาก่อนนะพี่น้องอันนั้นอันนั้นบูชาคันออกเองก่อน อันนี้นี่แม่น ของแม่ ของเจ้าจ่าย
บ่ได้จ่ายเลย
เออจะหันแล้ว
เขาก็ได้ซี
อันนี้จังไดนี่
อันดับเก้า
อันนั้นซ่า
สุดละเศร้าพัน
สุดหนึ่งสาวพันสองอัน
นางเอ้ย
เด็ก
มามา
เฮ้ยเด็กเอ้ยได้เสีย
เฮ้ย เฮ้ยเอาบอกเบ่งมาเบิ่งอยากมาคู่คน
เออ
เราอยู่ลูกอีกคนนึง
เราขึ้นมาบ่ให้อีกคนนึงบ่ รถซาพันบ่ เอาเบิดดีบ่
นั่งข้ามเด้
อันนั้น มาสาวของพ่อของแม่
อันนั้นอันนั้น
ใช่ของพ่อของแม่
เอาบ่เพี้ยนนี่ดอกไม้นี่
เดี๋ยวเอามาให้แล้วเนี่ย
เอาให้เอาให้นะคะ
ฮัลโหลใช่เรา มาที่ไหนไม่เป็น
หนูเราขึ้นไปเทิงแล้ว เออ
จะเพิ่งสิไปยอมแพ้ หึแม่เฒ่าแล้วยังขึ้นได้
เอาค้าน
แม่
ค้าน
เอาบุญเด้ออันนี้บุญเด้อ คู่หนึ่งหรือบ่
อีแม่ห้อง
เอออันนั้นแม่นี่เนี่ย จะไปไปฮัลโหลไฮโลใส่ฝรั่งบัดฝรั่งบัดเล่าเบาย่าเอาเลยมืดมิดเลย ไปดูหามันหาอยู่บัดแล้วเท้าละมิด
อุ้ยใช่แม่ว่ะ แม่ว่าภาษาอังกฤษ เอาจอก
ได้ลูกนี่
เอ้ยเจ้า สีฟ้าได้จองจ้ะ จองแล้วสีฟ้า จองแล้วสีแดง
ก็ตั้งใจ
แต่ท่านฝาบูซาเด้อไปขอยทายอยากขอยสิทายหูแม่เจ้าตัวจะนุบฮะ โอเค
โอ้ยเห็นว่าเฮายืมเขาเขาก็ตอบฉันเพิ่น
คนหมดมิดเลยบัดนี้
จะไปนะแม่แต่ไฟไปได้จะไปนะ
บ่เฝ้าไปไป ไปได้จ้ะ
เนาะเอาน้ำมันนั่นไปดู
ตะเกียง
แม่ไอ้คนนั้นมาไหนดะบ่
ไปทุกคน
นี่ได้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปคู่สมบัติ
จะบอกเราเป็นทานระบบปาก แต่แต่ถ้าเป็นคนต่างชาติจะบอกเราเป็นทานระบบปาก สู้ชีวิตอีดีตะเกาะนี่
อยู่นี่ก็คือกัน
โอเคอะ
ของลูกแล้วเลยเด้อแม่เด้อของลูกแล้วเลยเด้อให้เด้อเด้อ โดย
แล้วแม่เฒ่าก็จื้อเขาว่าให้แม่เฒ่าเบิดบ่วะ
เฮ้ยพี่น้อง กำลังใบ ย่าพอ ใบย่าพอใหญ่ ย่างอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง แต่ว่ามันมันเหมือนมันฝนตกโรยลูก
ตามเฮาเลย
แม่นนะ แม่งป่อตามเขาเลยเพิ่นว่า
ขี่คอจะไปบอกกลับเนาะเนาะ ให้เพิ่นมือส่ง
นาง จับนางเอ้ย อันนี้ให้เอื้อยนี่ลูกเจ้าหนังไข่ซาวบ่ จังไหนบูซ่าจังไหน
อ่าคู่ละสี่สิบ
คู่ละสี่สิบ
บ่
เอาแม่กับลูกน้ำกันมะ
แม่กับลูกปล่อยน้ำกัน
มาด้วย
คู่หนึ่งปล่อยนกเอาบุญพี่น้อง
ปล่อย
ฮะ
ปล่อยนกเอาบุญ
อ๋อ
เขาผสม
เขาพันชมภาษาเลย
ปล่อยขอสู่ขอก่อนก่อนกลับบ้านกลับเพื่อนมาเที่ยวมาหอดมาทู่เลยบอกเสียงยังหน้าเพิ่นเด้อแม่เด้อ
ให้ซอง แล้วเอื้อยก็เลยว่าให้นั่งนั่น
อธิษฐานน้ำกัน
เอออธิษฐานนำกันมา
บอก
ปีน้ำเมื่อบ่งตะเวนขึ้นบ่
ก่อนจ่ายเงินเพิ่นก่อน
น้ำเหมือนตะเวนตกเนาะ
ก็เพื่อนนี้ก็ได้นะ
เอื้อยให้ซองซองคู่
สี่สิบพันน่ะให้ตีลูกโอ้ให้ค่ะขอโชคขอลาภนะเพิ่นก็ได้
ได้ได้ห้าอธิษฐานไปแล้วก็ห้าบอกคือเลี้ยงเลี้ยงหน้าพาห้ามาแต่ใจแล้วก็ขอสู่ขอพร
ฝากด้วยทุกคน